สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นวิธีการตรวจเช็คว่าตัวเช็ควาล์วตัวนี้เสียครับสำหรับเคสนี้นะครับเช็ควาล์วตัวนี้เสียครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีเครื่องฟังเสียง ลองใช้เครื่องฟังเสียงแปะดูครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวระบบบายพาสครับ ซึ่งไม่มีวาล์วแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไม่มีเครื่องฟังเสียงให้ไปดูที่มิเตอร์หน้าบ้านครับ ตัวนี้เป็นมิเตอร์รุ่นเก่านะครับ ที่ตัวกงจักรเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำจากในบ้านหมุนออกมา กงจักรจะหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเข้าบ้านกงจักรจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ หรือ ให้เราสังเกตที่ตัว เข็มเล็กนี้ก็ได้ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเข็มมันย้อนกลับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆลงทีนิดทีนิดทีนิด เห็นไหมครับ อาการอย่างนี้คือปั๊มดูดน้ำจากแท้งและพ่นคืนการประปาครับ เช็ควาล์วเสียครับ เปลี่ยนเลย